สำหรับคลิปชุดนี้ เป็นแบบฝึกหัดจำนวนจริงสำหรับมัธยมต้นชุดที่3ยังคงเป็นการหารูปอย่างง่ายหรือรูปสำเร็จเชิญเลยครับ การหาผลสำเร็จของข้อนี้ เพื่อความสะดวก เราจะเขียนจำนวนอตรรกยะให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วน และใช้หลักการเลขยกกำลัง625ได้จาก5ยกกำลัง4 64ได้จาก4ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ต่อไปหลักการเลขยกกำลังเลขยกกำลังยกกำลังอีกทีนำกำลังมาคูณกัน ก่อนนี้ทำจากในสุดออกมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วตัดทอเลข ข้างในจะเหลือ5ยกกำลัง1ลบด้วย4ยกกำลัง1 1ยกกำลังอะไรแล้วแต่นะครับได้1นี่คือคำตอบข้อนี้ครับ การหาผลสำเร็จในข้อนี้ ก็ใช้หลักการบวกลบเศษส่วนธรรมดานะครับแล้วคูณจำนวนอตรรกยะให้ถูกต้อง นะครับใช้การคูณไขว้ข้อนี้คูณอย่างนี้ ข้อนี้คูณอย่างนี้ แล้วข้างล่างก็คูณกัน ลำดับแรกเลยครับก้อนนี้คูณก้อนนี้ เป็น3 square root 3วงเล็บ root 3ลบ root 2ก้อนนี้คูณก้อนนี้ ได้4 root 2วงเล็บ root 3บวก root 2ก้อนนี้คูณก้อนนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเศษเดี๋ยวเราจะแจกแจงปกติ แต่ก้อนนี้นะครับ มันจะอยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง จะได้หน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสอง ส่วนนะครับหน้ากำลังสองรูทสามยกกำลังสองได้สาม ลบด้วยหลังยกกำลังสองรูทสองยกกำลังสองได้สอง ต่อไปไปดูเศษก้อนนี้ ได้รูทสามคูณรูทสามได้สามคูณกับสามได้เก้า ก้อนต่อไป ได้ลบด้วย สาม square root หก ต่อไป แบกเครื่องหมายไปด้วยนะครับ ลบด้วยสี่ square root หก ก้อนสุดท้าย ลบด้วยสี่ square root สี่ หรือสองคูณสี่ก็คือ ลบแปดนั่นเอง เราได้อะไรบ้าง เราได้อะไรบ้าง ต่อไปก็จัดการ ก้อนนี้ก่อน9ลบ8ได้1ก้อนนี้ พิจารณาเหมือนการบวกเอกนาม นำเลขข้างหน้ามากระทำกัน ชุดตัวแปรคงเดิมลบ3ลบ4ได้ลบ7รูท6คนเดิม ส่วนตรงนี้ได้1นะครับไม่นิยมเขียน ดังนั้น นี่คือคำตอบของข้อนี้ครับ สำหรับข้อนี้ เป็นการจัดรูป แล้วเทียบกับด้านขวามือด้านขวามือคือตัวนี้ โจทย์ถามว่า m เป็นจำนวนเท่าใด ทีนี้เราจะเดินไปทางไหนเราดูตรงนี้ พยายามจัดให้อยู่ในรูป square root x บวก2โดยใช้หลักการแยกตัวประกอบ ดูก้อนแรกครับ สองก้อนนี้หรมคือ9ดึงหรมออกมา9ก็คือ3คูณ3ข้างในเหลือ x บวก2 square root คงเดิม ก้อนที่2หรมเป็น x กำลัง2 x กำลัง2ก็คือ x คูณ x ข้างในเหลือ x บวก2 เขียนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเทียบ รูปแบบที่เราได้เหมือนกันหรือเปล่า เดินต่อครับ3 2ดึงมา1 3 2ดึงมา1จะได้3 square root x บวก2บวก x square root x บวก2เห็นทางออก แล้วนะครับ อีกนิดนึง ดึงตัวร่วมออกมาหรือแยกตัวประกอบ ตัวที่ซ้ำกันคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นก้อนแรกข้างในเหลือ3ก้อนที่2เหลือบวกด้วย x สิ่งที่ดึงออกมาก็คือ มาเปรียบเทียบกับทางขวามือ เขาถามว่า m คืออะไร เพราะฉะนั้น m ก็คือ3นั่นเอง การหารูปอย่างง่าย สำหรับข้อนี้ เราก็จัดแต่ละพจน์ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายก่อนแล้วก็ บวกลบเศษส่วน ดูก้อนแรกครับรูท48รูท48ได้จาก16คูณ3 16ก็คือ4คูณ4งั้นก้อนแรกเขียนใหม่ได้เป็น4คูณ4คูณ3ส่วนคงเดิมครับ ก้อนที่2เขียนได้เป็น ก้อนที่3รูท27ก็คือ3คูณกัน3ตัวหรือ3ยกกำลัง3ต่อไป นะครับ รากที่2ซ้ำ2ดึงออกมา1ก้อนแรกกลายเป็น4รูท3ส่วน3บวก2ส่วนรูท3ก้อนสุดท้ายได้ลบ3 square root 3ต่อไปบวกเศษส่วน3ตรงนี้มีส่วนเป็น1 3รูท3แล้วก็1คอรนอของมันคือ3ดังนั้นเราต้องทำให้ส่วนเป็น3ตลอดนะครับก้อนนี้คูณด้วย square root 3ก้อนนี้คูณด้วย square root 3ก้อนนี้คูณด้วย3ส่วน3จะกลายเป็น ดึงตัวร่วมออกเลยนะครับ ตัวร่วมก็คือ root 3 ตัวแรกเหลือ4ตัวที่2เหลือ2ตัวที่3เหลือ9ดึงรูท3มาไว้ข้างนอก ส่วนเป็น3 4บวก2ลบ9ได้ลบ3รูท3คงเดิม ส่วน3ครับ ต่อไปตัดทอนครับ3ตัดได้1คำตอบสุดท้ายก็คือ ลบ square root 3ครับ การหารูปอย่างง่ายในข้อนี้ก็ใช้หลักการแยกตัวประกอบปกติ มาดูตรงนี้นิดนึง ลบ4ก็คือลบ1คูณด้วย4เราจะนำมาใช้ตรงนี้ ก็แรกก่อน81 81ได้จาก3คูณกัน4ตัว หรือ3ยกกำลัง4ก้อนที่2ลบ4มี2ตัวนะครับลบ4มี2ตัว ดังนั้นจะกลายเป็นลบ1ยกกำลัง2แล้วก็4คูณกัน2ตัวเราแตกให้ละเอียดเลยครับ ให้เป็นจำนวนเฉพาะเลย ลำดับรากเป็น4ครับ เขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง ตรงนี้ลบ1ยกกำลัง2ได้1ตรงนี้เป็น2ยกตรงนี้ เป็น2ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน4แล้ว อาศัยหลักการเลขยกกำลัง a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณด้วย b ยกกำลัง n นั่นก็คือเราสามารถแจกเลขชี้กำลังเรียงตัวได้เลย เขียนได้เป็น3ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน4 2ยกกำลัง4ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน4แล้วเลขยกกำลังยกกำลังอีกทีนำกำลังมาคูณกันจะกลายเป็น3ยกกำลัง4คูณด้วย1ส่วน4 2ยกกำลัง4คูณด้วย1ส่วน4ตัดทอนเลขครับ ได้1ได้1สุดท้าย ได้3คูณ2เท่ากับ6นี่คือคำตอบครับ
ท้ายคลิปครับ อยากให้เด็กๆทุกคน หันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์มากขึ้น เนื่องจากคณิตศาสตร์ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันตลอด 24 ชั่วโมง ตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ